เอ่อสวัสดีนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในช่องผมที่สนใจในเครื่องรางพวกสายล่างนะครับ เป็น วันนี้ผมก็มี แม่เป๋อสองตนนะครับเพิ่งได้มาใหม่ๆครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับสองตนเป็นพิมพ์โบราณที่นิยมเล่นกันนะครับ เป็นสภาพที่เก่า ได้จาก พระนะครับได้จากพระท่านหนึ่งมา ท่านก็ ใช้ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะครับ <coughs> ตอนนี้ท่านท่านก็แก่แล้วครับ เออพอดีผมไปเล่นที่วัด ก็เลย ถามท่านว่ามีไอ้พวกไอ้งั่งแม่เป๋อหรือเปล่าท่านว่ามีสองตนนะครับอ่า สองตน ท่าน ไม่ได้ใช้นะแต่เก็บไว้ นะไม่รู้จะให้ใครนะนะ พอดีบวชแล้วก็เลยไม่ใช้นะของพวกนี้ <coughs> ผมก็ได้ไปขอเช่าท่านมาตอนแรก ไม่มี ไม่มีเงินพอนะครับจะเช่าสองตน อ่าเลยขอแบ่งตนหนึ่งแต่ท่านบอกว่ามันอยู่คู่กันมานานนะครับ อยู่คู่กันมานานก็เลย ไม่แยกนะครับนะผมก็ เช่ามาทั้งสองตนเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์โบราณที่สวยมาก ครับ ซูมเข้าไปชัดนะครับ นี่ครับ สวยนะครับผมนี่เนื้อเก่ามาก เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อข้างในนะครับผม ดูรายละเอียดต่างๆของเนื้อหาครับ นี่ นี่นะครับ เป๋อ พิมพ์โบราณนะครับเนื้อ เป็นเนื้อทองดอกบวบนะครับ สวยงามจริงครับผม นี่ครับ เป็นเนื้อที่ผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าถ้าเป็นโบราณมันจะเป็นดูดูทรง ทรงของผมนะครับเราไปดูภาพเก่าๆของ คนในสมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่ห้านะครับ ในยุครัชกาลที่ห้าเขาจะมวยผมแล้วก็มัดผมเป็นเกล้าขึ้นมาเป็นจุกด้านบนนะครับถ้าผู้หญิง นี่คือทรง ศิลปะวัฒนธรรมของคนยุคนั้นนะครับนี่ เวลาเขาสร้างเครื่องรางหรือ พวก วัตถุมงคลที่เป็นรูปร่างอย่างนี้เขาจะ จินตนาการออกมาจาก พวก มนุษย์เราเนี่ยแหละครับให้มีรูปทรงสันฐานให้เข้ากับยุคสมัยนะครับ ตามวัฒนธรรมเขา นี่ครับ ถ้าเราไปดูประวัติตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ พวกอยุธยามานะครับ ผู้หญิงเขาจะไม่ จะไม่ใส่เสื้อนะครับผม เขาจะนุ่งแต่ผ้าถุงนะครับ ปกปิดแต่ด้านล่างนะครับ แต่แต่ ด้านบนเขาจะไม่ปกปิดนะครับ ที่ปิดจะเป็นเพราะ จะเฉพาะผู้หญิง ที่ยังไม่ไม่มีสามีนะครับ แต่ถ้ามีสามีมีลูกแล้วเขาจะปล่อยเลยนะครับผม เห็นนมเห็นอะไร แต่ด้านล่างเขาจะนุ่งแค่ผ้าถุงนะครับ นี่ครับ นี่ดูดูตรงนี้ครับ ความสวยงาม ผมจะส่องไปเรื่อยๆนะครับผม ให้เพื่อนๆได้เห็นรายละเอียดต่างๆ นี่เกล็ดของน้ำทองนะครับ เนี่ยน้ำทองที่มันผุดขึ้นมาครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับผม นี่ครับ รายละเอียด หายากนะครับพิมพ์นี้ ไม่ค่อยเจอครับ เจอหลายคนเขาก็หวงกันนะ ผมเพิ่งได้มาอีก ตรงนี้จะเป็น เป็นสะดือนะครับผมเป็นสะดือเป็นรูสะดือนะครับจะรูลึกมากนะครับ นี่เนื้อต่างๆอีกต้น เอามาดูอีกต้นนะครับต้นอีกต้น ตรงนี้ก็ เนื้อเก่ามากครับผม นี่ครับร่องรอยน้ำทองเยอะครับ ทองทองดอกบวบโบราณนะครับพวก พวกเครื่องรางพวกนี้นะครับในยุคนั้นเขาจะเอา ทองเนื้อเก้าหรือทองดอกบวบนะครับ นี่เป็นเป็นสีทองอมเขียวนะครับ นี่ครับ นี่ความสวยงามต่างๆร่องรอยครับ ท่านไม่ได้ใช้นานนะอันนี้หน้าตา หน้าตาเริ่มหายไปแล้วนะครับโดนสัมผัสไป ร่องรอยต่างๆ นี่ดูดูข้างหลังแล้วมันพวกที่มันโดนสัมผัสกับผิวหนัง นี่ด้านหลัง นี่ชัดนะครับผมความสวยงามของเกล็ดที่ขึ้นมานะเป็นเกล็ดน้ำทอง เป็นองค์เล็กๆนะครับพกง่ายครับเปิดพวกนี้แต่อิทธิคุณนี่สุดยอดนะครับผม เป็นพิมพ์ที่เล่นกัน แพงพอสมควรนะครับ นี่ครับ แม่เป๋อนะครับผมสายเสน่ห์นะครับ เมตตาค้าขายนะครับป้องกันต่างๆได้นะครับเขาเปรียบเสมือน มารดานะครับ ศิลปะพวกนี้เหมือนคนกำลังคลอดลูกนะครับถ้านอนลงอย่างนี้ นะครับถ้าเรานอนลงอย่างนี้เหมือนคนกำลังคลอดลูกนะครับ เป็นผู้ให้กำเนิดนะครับพวกแม่เป๋อครับนะทำเป็นเหมือนเทพผู้ให้กำเนิด ช่วยในเรื่องต่างๆนะครับผม ในคลิปก่อนๆผมก็เคยเล่านะครับพวกแม่เป๋อ ที่ผมได้มานะเกี่ยวกับการใช้แม่เป๋อในยุคก่อนนะครับ นี่หรือ ที่ภาคเหนือเขาจะเรียกแม่กำเริดนะครับแม่กำเริด หรือแม่กำเนิดนะครับ ใครที่มีลูกอ่อนเขาจะเอา แม่เป๋อนี่ไปทำน้ำมนต์ประพรมให้เด็กนะครับเพื่อให้แม่เป๋อ ดูแลลูกหลานเขานะครับไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาทำร้ายได้นะครับเหมือนพวก ปีศาจพวกอะไรต่างๆนะผมอสุรกายนะครับ หรือพูดผีปีศาจเจ้าเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะครับเขาจะจะให้เด็กนะครับ เอาแม่เป๋อไปให้เลี้ยงเด็กให้นะครับผม นี่ครับ แต่ยุคนี้ก็ ผู้คนไม่ค่อยเชื่อถือเรื่องพวกนี้กันแล้วนะครับ แต่แม่เป๋อก็เป็น ช่วยป้องกัน คุณไสยต่างๆได้เช่นกันนะครับผม ยังเป็นเสน่ห์ดึงดูดนะครับ เลี้ยงด้วยข้าวปลาอาหารปกตินะครับ เหล้าขาวมั่งไข่ดิบบ้างก็ได้ครับผมจะเหลือพวกพวกลาบ ลาบที่เป็นลาบเลือดลาบอะไรก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้เลี้ยงแบบใช้ น้ำกามหรือพวก ประจำเดือนเลี้ยงนะครับก็จะทำให้เฮี้ยนนะครับบางครั้งถ้าเขาชอบเสพแบบนั้นบ่อยๆเขาจะติดในรสชาติพวกนั้นนะครับ แรงก็จริงครับแต่มันจะทำให้เราตกต่ำนะครับ ไม่เหมือนเราเลี้ยงแบบปกตินะครับผมช่วยให้ค้าขายเมตตาผู้คนรักใคร่นะครับการงานต่างๆผู้คน ช่วยเหลือดีครับ นี่ผมเพิ่งได้มานะครับผมสองพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ที่ สวยงามนะ ดูหน้าตาก็ได้ครับคมลึกนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆที่สนใจก็ทักมาได้นะครับทางข้อความผมก็ได้นะครับผม ทาง ใต้คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับหรือผมมี Facebook พิมพ์คำว่าขุนดากนะครับเฟซขุนดากนะติดต่อมาได้ครับถ้าสนใจเช่าหาบูชาหรือ พี่ๆท่านใดมีแล้วไม่ใช้นะครับผมก็รับเช่าบูชาครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ